อ๋อเดี๋ยว FC มาครับเดี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่วงวันวงอินใช่ไหม
วงจันทร์ค่ะ
วงจันทร์
บุญอิน
บุญอินโอ้ที่คอมเมนต์ในช่องบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กดหัวใจรัวๆใช่ขอบคุณมากๆใช่มา
กดหัวใจ3ดวง
มาชมบารมีพ่อพายแต่ก่อนเห็นแต่ใน YouTube ใช่ไหม
ใช่ค่ะเห็นแต่ใน
เป็นไงมาแล้ว
มาแล้วรู้สึกว่า สุดยอดเลยค่ะพ่อหล่อแล้วก็ นี่มาก
อ๋อเดี๋ยวแสงมันย้อน
เหมือนกับที่เห็นในนู้นนะคะ
อ๋อ
ในจอในทีวี
ในจอ วันนี้มาขอพรอธิษฐานอะไร
อธิษฐานขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
เย็นเป็นสุขนะ
แล้วก็ขอให้ พ่อพาย กับทุกๆคนที่อยู่ที่เนี่ยปลอดภัย
ครับผมสาธุสาธุ
ปลอดภัยจากพวก ที่คิดร้ายต่อพ่อพายและคุณมหาบดี
ครับผม
นะคะ
ครับผม
ขอให้ สิ่งเลวร้ายทั้งหลายผ่านไป ไม่ดีจะรอฟัง
ฟังข่าวดี
ค่ะแล้วเดี๋ยววันที่พ่อสิงหนมาจะมาอีกครั้ง
มาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ จะมาอีกก็เมื่อมี สามพ่อมายืนพร้อมกัน
อ๋อ
นะคะ เพราะว่าได้ยินว่ามีถึง3องค์
ใช่ใช่
มีถึง3องค์นะคะ นั่นหมายถึงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ของเรา นะคะไม่มีวันล่มสลาย
ครับผม
รักค่ะรักพ่อพายและรักขอบคุณ
ครับผม
เขาเรียกอะไรนะคะยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ค่ะขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนที่มาอยู่ช่วยดูแลพ่อพาย นะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะคุ้มครองบุญรักษานะคะ
สาธุสาธุคุณพี่อะไรนะ
วงจันทร์บุญอินทร์
อ๋อ วงจันทร์บุญอินเห็นคอมเมนต์บ่อยๆเห็นตัวจริงแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับกลับบ้านนะครับได้สายยังได้สายเสียงยัง
โอ้ทรายยังไม่ได้เลย
ไปเอาสายเสียงด้วยนะไปเอา
เอาทรายก่อน
สายเสียงก่อนสายหยิบเลยนี่แหละนี่แหละเอากี่ถุงก็เอา
เนี่ยค่ะ ไม่ถ้าเกิดเขาอยากได้เยอะๆก็ตักในรถได้
ตักมาตักเนี้ย มันจะชื่นไงเอานี้ด้วยเอานี้ด้วยเอาไปใส่อันนี้
เอาป่ะเอานู่นป่ะ อันนี้ก็เป็นใส่กระถาง
ใส่สางทูบ
ไม่มันใส่ได้หมดนั่นน่ะ
เข้าใจเข้าใจเอาตัวนี้ไปหน้า
แต่อันนี้เขาแบบติดกระเป๋า
ไปพกไปพา
เอาสักหน่อย
นั่นแหละตักเอาเลยตักเอาเลย
เอาไป ไว้
มันชื้นหน่อยมันฝนตก
ค่ะเห็นฝนตกทุกวันเลย
ครับ ครับผม
กำลังถ่ายอยู่ก็วิ่งกัน ถือดีๆนะ
เถือลูกเถือ เอาไป โรยรอบบ้านเรา
ยายอุตส่าห์ จะมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
อยากมาตั้งนานแล้ว
อยากมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
เนี่ยถามดูดิกันดู
เห็นแต่ในทีวี
เห็นแต่ทีวี ครับหนุ่มชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรบอกลุงสิลูก ไม่เอาบอกก่อนชื่ออะไร
เขินเขิน
เขาขี้อายค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ถ้าเป็นอีกคนนึง
ขี้อายขี้อาย
คะ
เขาขี้อายชื่ออะไรนะหลานชื่ออะไรนะ
ชื่ อต้นปาล์ม
ต้นปาล์ม
อ๋อชื่อจริงไม่ได้หรอ
เอาชื่อจริงก็ได้อ่ะบอกไป ชื่อต้นปาล์มและปกป้องค่ะ
เดินตามในปกป้องพอยังพอยัง
พอแล้วค่ะ
ครับ
โดยหน้าบ้าน
หน้าบ้านครับไปเสียจังไหน ครับผม
ขอหน่อยได้ไหม
ขอบคุณนะครับคุณพี่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับวัยรุ่น เดินทางปลอดภัยจ้า
เดี๋ยวจะไปนครนายกบ้านนาต่อ
อ๋อไปต่อใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ